พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลในเวลานี้นี่นะครับเพื่อดึงกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมไม่ให้เปลี่ยน
อืม
พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งชนชั้นนำใช้เพื่อหยุดกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่สังคมจะเคลื่อนไปข้างหน้ามากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นบทบาทของพรรคเพื่อไทยในการแตะเบรก
อืม
ผมก็ผมก็เคยคุยกับผู้พรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับว่าเออแล้วไอการตัดสินใจทางการเมืองต่างๆพรรคเพื่อไทยมันจะบริหารกันยังไง
ครับ
อืม
นะครับคำตอบที่ได้ก็คืออาจารย์ก็รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรอย่างที่เราอยากทำได้ทุกอย่าง
อืม
อันนี้เป็นคำอธิบายที่เวอร์ชันของเพื่อไทยจะพูด
อืม
เขารู้ทุกรู้ทั้งหมดนะว่าอะไรควรทำแต่
รู้แหละว่าต้องทำอะไรอืม
อืม
ตอนนี้มันทำไม่ได้
อืม
ซึ่งผมไม่เชื่อ
อืม
ผมเชื่อว่าที่เขาไม่ทำเนี่ยนะครับเพราะเพราะเรื่องดีลลับทั้งหมดที่ทุกคนก็รู้ครับเอาอย่างนี้คือผมคิดว่าเราสามารถพูดได้ว่าพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลในเวลานี้นี่นะครับเพื่อดึงกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมไม่ให้เปลี่ยน
อืม
อืม
นะครับพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งชนชั้นนำใช้เพื่อหยุดกระแสความเปลี่ยนแปลงของสังคมเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นทุกเรื่องที่เพื่อไทยไม่ทำถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่สังคมมันจะเคลื่อนไปข้างหน้ามากขึ้น
อืม
ครับ
อะไรก็ตามที่สังคมจะเคลื่อนไปข้างหน้ามากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นบทบาทของพรรคเพื่อไทยในการแตะเบรก
อื
ในทุกๆเรื่อง
อืมอืม
ม
พวกนักวิชาการจะมีคำว่าสถานะทางประวัติศาสตร์ของสิ่งนั้นสิ่งนี้
ครับ ๆ ๆ
ว่าคนแต่ละคนเขามีบทบาทแบบนี้ในประวัติศาสตร์เนี่ยสถานะเขาคืออะไร
อืม
อืม
ผมคิดว่าสถานะทางประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยคือพรรคซึ่งแตะเบรกทุกความเปลี่ยนแปลงที่มันจะทำให้ประชาธิปไตยมันก้าวหน้ามากขึ้นเสรีนิยมมากขึ้นเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยเราเจอพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่แตะเบรก
ครับ
ไม่ให้มันไปเร็วเกินไป
ครับ
นะครับอาจจะยกเว้นในเรื่องทางเพศอะไรซึ่งเขาอาจจะเปิดรับได้มากแต่ว่าอย่าลืมว่าเขาก็จะมาใน
ครับ
step ที่สองหลังก้าวไกลเสมอ
อืม
อืม
สมรสเท่าเทียมพอก้าวไกลปักหมุดเป็นกระแสสักพักเพื่อไทยบอกว่าเราสนับสนุนการสมรสเท่าเทียม
ครับ
อืม
เพราะในภาพใหญ่เนี่ยผมว่าสถานะทางประวัติศาสตร์ของเพื่อไทยคือการแตะเบรกความเปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับจะเพื่อใครเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่า
อืม
ครับ
เขาแตะเบรกทุกความเปลี่ยนแปลง